โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
9M พอ อันละ 2.9M ไง อุ้ย ผมไม่รู้อะ รถแค่600,000 รถให้ หนูไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่อะราคาจริงๆอะ
สวัสดีครับ
แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีใครขายแล้ว
สวัสดีครับพี่
ไหนมา
มาหนูอยู่นี่แล้วครับ
ฮัลโหล โอเคเดี๋ยวรอม้าแป๊บนึงม้ามาส่งคนที่สอนอรอแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชมพู่ครับ
อ๋อ
พี่ล่ะ
ให้ทายครับให้ทาย
หนูจะทายถูกได้ไง ชื่อบอลชื่อแบงค์บาส
ชื่อทาย
ฮะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทายครับ
ชื่อนั้นชื่อพี่เหรอ
ใช่
เอาหนูนึกว่าพี่ให้หนูทาย
ก็ให้ทายไงแต่คือชื่ออยู่ในคำถามเอ๊ะอยู่ในนั้นอะ
<laughs>
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
รอม้าครับ
อ๋อ
ใช่
ใช่
อ้าวพี่จะล้อหนูทำไม
อ๋อ
พี่ล้อหนูทำไม
ไม่ได้ล้อ
เอาพี่จะพูดไส้ทำไม
คือพูดตามคือ อะไรนะ
พี่พูดไส้เมื่อกี้พี่ล้อหนู
ก็คือผู้สร้างก็คือล้อแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
ไม่พูดละ
งง
ไม่พูดด้วยละ พี่ไม่ไปทำอะไรเหรอ
ไม่ทำครับ
ไม่ทำงานเหรอครับ
ไปทำมาแล้วครับ
ทำเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
รอรีเหรอครับ
ใช่ครับ
ว่างเหรอครับ
ว่างครับ
ว่างก็ไปหาอะไรทำสิ
เออแล้วเราไม่ไปอ่ะ อ๋อรอมามาเนี่ย
หนูไม่ว่างอ่ะ อืม
หนูไม่ว่างอ่ะ
เอาแล้วพี่ล้อหนูอีกแล้ว
เหม่อ ยิงขาแข็งเก่งใช่ไหม
ใช่ขี้เกียจเหมือนกันครับขี้เกียจฟัง
ทำไมขี้เกียจ
ขี้เกียจอะปกติไม่ค่อย
ทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยอ่ะ
ก็พี่มาล้อหนูนี่นา
ไม่ได้ล้อ
ล้อ พี่พูดตามอ่ะ
ล้อรถอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าล้อเนี่ย
ไม่เอาจะตาย
ปล่อยตาย
อุ๊ย อะไรนะ
ปล่อยตาย
อุ๊ย
อันนี้หนูไม่ได้ทำนะ
หนูไม่ได้ทำ
พี่ทำเอง
มั่วละ นี่ไง
เหมือนโลอ่ะ
ฮะ
เอ๊ะทำไมน่ะ
พูดว่าอะไรนะ
ไม่หนูบอกตัวนั้นน่ะเอ๊ะทำไมวะน่ะ
อะไร
น่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
นั่นน่ะมันยืนแลกอยู่นั่นน่ะ
เรียงอยู่หน้า
มา
มาชมพู่มานี่มา
อะไรออกมา
ป้ามีเรื่องจะบอก
ฮะ น้ำไป
ไม่ใช
อ๋อ
่
ฮะ
มาจะไม่อยู่1 เดือน
อ๋อฮะเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ มาจะต้องไปจัดการธุระข้างนอกนิดหน่อยงานข้างนอกนิดหน่อย
โอ้ครับ
คื อ ถ้าชมพู่เข้ามาเล่นกับดาฟได้ก็มานะเขาเป็นเด็กขี้เหงาอะแล้วเขาก็รักชมพู่มากๆด้วย อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพราะว่าเขาจะบ่นหาทุกๆวันอะถ้าชมพู่ไม่มา หรือมาแค่แป๊บเดียวอย่างเงี้ย
หนูน่าจะมา หนูน่าจะแบบว่า มาอีกทีวันที่ประมาณ26 27ครับ
โอเคแต่ก็แบบ หลังจากนี้ไปล่ะ จาก 26 27
และหลังจากนั้นหนูก็จะมาปกติหนูแค่ไม่ว่างช่วงนั้น
อ๋อ นั่นแหละม้าก็จะฝากดาบไว้กับชมพู่อะแบบบ่นแทนม้าทีถ้ามันทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย
อ๋อได้เลยครับมา
จัดหนักๆเลยให้มันคิดให้ได้ให้มันโตให้ได้
ได้เลยครับ เดี๋ยวหนูจัดการให้
เพราะว่าม้าไม่เอาคนอื่นนะม้าอยากได้แค่ชมพู่คนเดียว
ครับ เดี๋ยวหนูจัดการให้ครับม้าจัดการเป็นม้าแทนเลย
ได้ครับได้ ม้าก็รักชมพู่เท่าๆกับดาบอะรักเท่าๆกันเลย
คร
เหมือนเป็นลูกคนหันึ่งเลย
บ หนูก็รักม้าเหมือนกันเหมือนม้าเป็นแม่คนหนึ่งเลยครับ แล้วม้าไปตั้งเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่หรืออาจจะนานกว่านั้นแต่ยังให้คำตอบไม่ได้แต่วางแผนไว้แค่เดือนเดียว
โอ้ โคตรนานอะ โอเคครับ
เพราะว่าม้าอะกลัวมันนับวันรอม้าไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเมื่อคืนมันก็ งอแงแล้วก็เลยอยากให้แบบชมพู่แบบอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันน่าจะไม่มีใครแล้วแหละ เพราะว่าม้าไม่เอาผู้หญิงคนอื่นไงม้า
โอ้ยขอบคุณที่กดรับให้หนูนะ
อยากได้แค่ชมพู่คนเดียว เพราะเวลาม้าเห็นมันคุยกับผู้หญิงคนไหนไงม้าจะเข้าไปเบรกทันทีเลย เข้าไปจัดการ
โอ้ครับ
แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกผู้หญิงคนอื่นอ่ะ มันน่าจะแค่ถามไปงั้นแหละ ตามภาษามันอ่ะ
เดี๋ยวหนูดูแลให้ครับม้า
โอเคค่ะ
หนูจะทำหน้าที่แทนม้าเอง ฮิฮิ โดนแน่ ไอ้ดอบ
ก็ฝากดูแลดาฟด้วย
ครับ
บ่นมันเยอะๆเลย
แล้วม้าจะไปตอนไหน
ม้าเหรอ
ใช่
ก็28 29 1 3วันเนี้ยไม่อยู่แล้ว
โอ้
แต่จะเข้ามาวันสุดท้ายคือวันที่สองกับวันที่สาม
อ๋อ
วันที่สามคือวันสุดท้ายที่จะเข้ามาที่นี่
ดูดีครับ
มารักชมพู่นะ
หนูก็รักม้าครับ เดี๋ยวหนูดูแลให้ครับม้า ม้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
โอเคครับ
ม้าทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วชมพู่จะไปทำอะไรต่อ
หนูก็วิ่งเล่นแถวนี้นะครับ
โอเค เพราะว่าม้าจะไปฟาร์มต่อม้าจะเก็บตังค์ให้ดับสักล้านหนึ่งอ่ะแล้วก็ของในตู้อ่ะม้าจะเอาไว้เทรดให้ดับไง
โอ้ ห
ตอนนี้ได้ 8-9 แสนละ
นูขายอันนั้นให้นะว่ะโครงรถนะครับกับ เครื่องอะครับ
อ๋อเห็นมันพูดอยู่
ที่หนูเปิดดาซามาได้ แต่ว่าหนูยังไม่ได้ตังค์
ใช่ใช่เห็นมันบอกม้าอยู่ อะไรนะยังไม่ได้ตังค์เหรอ
ใช่
มันยังไม่ให้เหรอ
รับเอาของไปแล้วแต่ไม่ให้ตังค์
โอเคเดี๋ยวม้าจัดการมันให้มันขายอันเท่าไหร่อ่ะ
ซับให้หนูนะหนูขาย 2.9
อย่างละใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวม้าต้องไปจัดการมันซะละ เพราะเห็นมันบอกอยู่ว่าชมพู่เอาของมาจากชมพู่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็ขาดอีกสองชิ้นจะได้
เอ้า แต่ดับไม่บอกม้าเหรอว่ายังไม่จ่ายตังค์
เฟอร์มั้ง อืมไม่ได้บอกเลยเพิ่งรู้นะเนี่ยเดี๋ยวมันต้องโดนแล้วถ้าอย่างนั้น
หนูเห็นดับซื้อปูนเป็นพันกองเลยครับ
มันน่าจะมีตังค์เยอะอยู่นะถ้าอย่างนั้น
นึกว่าไปสร้างโบสถ์ขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ หนูว่าดับเอาตังค์ไปซื้อปูนหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะมันเอาปูนไปทำอะไรเยอะแยะ
โบเก็บดองไว้ หนูก็งงเหมือนกัน
หรอ เดี๋ยวมาจัดการให้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหมนะม้าโทรไปมันยังไม่รับเลย ตอบข้อความ
ไม่อยู่ไม่น่าอยู่ครับเพราะว่าหนูก็ส่งไป
ชมพู่ปะ
ไม่เห็นตอด
อืม โอเคเดี๋ยวม้าจัดการให้
เอาไปสร้างโบสถ์แน่เลยเอาไปเยอะขนาดนั้น
น่าจะนะ
กว่าซื้อไปหมดเลยครับหนูเห็นแป๊บแป๊บรับบอกว่ามี 800ปุ800อันแล้วอ่ะ
ได้ได้ โอ้โหได้ถามได้
วันนี้น่าจะมี 1,000แล้วมั้งเนี่ย
ถามมันไหมว่ามันเอาไปทำอะไร
ไม่ได้อ๋อ เหมือนมันเขาจะเอาไว้เก็งกำไรหรือเปล่ามันเขาจะอัปเดตอะไรมาใหม่ ประมาณนั้นมั้ง หนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ มันจะมีอะไรอัพมา
มาก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
หนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่หนูรู้แค่ว่านับซื้อปูนโทษเด้อ
อาจจะจริงอย่างที่มันพูดก็ได้ ปืนจะเข้าเหรอก็ไม่น่าเข้านะ
ไม่รู้อะไรเด้าใหม่
อือหือ
หรือว่าเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ น้าต้องถาม
เดี๋ยวมาถามมันให้แปลว่าพรุ่งนี้ชมพู่คือจะไม่เข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวม้าไปฟาร์มต่อก่อนใกล้ได้ครบล้านละ
ม้ายังจะฟาร์มอีกเหรอ
ใช่ฟาร์มไม่ให้มันนั่นแหละ
โห โห
ฟาร์มไม่ให้รับ แต่เรื่องเงินเดี๋ยวม้าทวงมันให้ แล้วชมพู่จะเข้ามาที่นี่อีกทีวันที่เท่าไหร่นะ
หนูเด้ามาน่าจะ26 27หนูน่าจะ กลับมา26
โอเค พอดีแหละม้าก็ยังอยู่อยู่
หยุดยาวเลย
เดี๋ยวม้าเดี๋ยวม้าทวงมันให้
ไม่อยู่ตั้งหลายวัน
เดี๋ยวมันก็เป็นหมาหงอยคอยดูนะ ไอ้ดาวอะ
เฮ้ ตลอดเวลาหนูไปพักก็หงอย
ใช่หงอย หายไปแค่แบบ2-3 วันบอกว่าหายไปเป็น10 วันบ้าแล้วมันอะ
เพอเจอ
ใช่
ขนาดเมื่อวันก่อนชมพู่ไปคุยกับเพื่อนอ่ะก็งอนชมพู่ แบบว่าไปนั่งรถกับคนอื่นก็งอน
เอ้า ได้เหรอ
ชมพู่ไปแบบว่าน้ำไม่ตอบเซตวันนั้นน่ะเขาไม่ตอบชมพู่ก็เลย ไปคือชมพู่เดินไปแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปส่งไหมชมพู่ก็เลยขึ้นรถไป แล้วก็น้ำก็โกรธชมพู่
อืม นิสัยไม่ดีเลยไอ้ดาบ
แล้วก็ชอบตัดสาย ใส่ตลอดเลย
ลองแบบไม่ต้องคุยกับมันไม่ให้มันหงอยไปเลย ต้องดัดนิสัยมันอะ
ขนาด แล้วเขาทำไปไม่สนใจชมพู่ด้วยนะแบบบอกให้ชมพู่มาหาใช่ไหมชมพู่ก็มาพอวิ่งกำลังจะถึงดับแบบว่าเด้าไป
เอาดี
airdrop เลยครับ warp เด้าไป airdrop
โอ้โห
แล้ว warp ออกมาปุ๊บชมพู่ก็รอดับเล่นเสร็จแล้วดับออกมาแล้วก็ ทำเป็นไม่เห็น
เอาดีมันทำขนาดนั้นเลยไง
ค่ะ
ได้เดี๋ยวมันโดนแน่ แล้วพอเขาไม่มาก็อื้อหือหงอย
ใช่ เดี๋ยวดูเยเป็นคนบอกให้คนอื่นเขามาหา แต่ว่าดับขอโทษแล้ว
อ๋อ ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้อีกม้าจะบอกว่าต่อไปจะไม่ให้ชมพู่มาหาละ ถ้าไม่มีชมพู่คงไม่มีใครชอบมันละ ไม่มีใครคุยกับมันรู้เรื่องละ
นุ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ
ไอ้ดับตายแน่ตายแน่ไอ้ดับ
ชมพู่จะไปทำอะไรต่อมีเพื่อนไหม
ไม่มีแต่ว่าหนูอยู่ได้
โอเคเพราะว่าม้าว่าจะไปฟาร์ม
หนูเที่ยวเล่นคนเดียวก็ได้ครับ
โอเคครับ ไม่งั้นเดี๋ยวม้าว่าจะไปฟาร์มต่อก่อน
โอเคครับ
โอเคครับไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวน้ำเจอดันทับมา
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
มาไปแล้ว ออกดาวใหม่แล้วจอมืดเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรเอ่ย ไอ้ดับโดนแน่ ได้เฮีย เฮ้ย